อ่าตอนนี้นะครับก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสำหรับเจ้าเวฟร้อยสิบไอสองพันสิบสี่คันนี้นะครับ นี่นะครับ ยางหลังใหม่ ทั้งนอกทั้งใน ยางหน้าก็ใหม่นะครับทั้งนอกทั้งในนะครับ เรียกได้ว่า จัดชุดใหญ่เลยนะครับทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ นะครับควานลูกสูบแหวนนะครับโซ่ราวลิ้นวาล์ว ซีลก้านวาล์ว นะครับชุดใหญ่นะครับตัวกดโซ่ลูกยางกดโซ่โซ่ราวลิ้น นะครับ แล้วก็ชุดไฟเบอร์นะครับชุดฝาข้างนะครับ จัดของแท้นะครับทั้งชุดเลยนะครับ นี่นะครับ ยกเว้นบังโคลนหลังนะครับที่ยังเป็นเดิมอยู่นะครับ นอกนั้นนะครับใหม่หมดจดเบาะนะครับผมหุ้มให้ใหม่นะครับ ติ๊กเกอร์ก็เอามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นฝานะครับปิดปั๊มติ๊กนะครับ ทีนท่อฟิล์ม ท่อเดี๋ยวเราถอดพ่นสีใหม่เนาะ เพราะมันดูไม่สวย อืม ขาสตาร์ทเหมือนกัน ถอดพ่นสีใหม่ไป ก็พรุ่งนี้นะครับก็ตะกร้านะครับ กระจกนะครับ อันนี้นะครับมือ ปลอกมือนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ก็จะทำสีให้ใหม่นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ อ่ะก็มีมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงนะครับจะอัปเดตให้ดูอีกทีที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นยางเก่านะครับหน้าหลังนะครับทั้งนอกทั้งในนะครับ กระปุกไม้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับสายไม้ก็เปลี่ยนใหม่ผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ใหม่นะครับอัปเดตให้ดูใหม่นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ